เรามารู้จักแผนการตลาดของ World Class Innovation นะครับ ซึ่งแผนการตลาดที่นี่นะครับท่านสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆนะครับ เพราะที่นี่สมัครฟรีนะครับ สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ รับโบนัสเป็นรายสัปดาห์นะครับ ไม่ต้องรักษายอด มีสวัสดิการให้ และที่สำคัญคือไม่ต้องต่ออายุรายปีนะครับ ซึ่งแผนการตลาดของเรานะครับจ่ายทั้งหมด หก ช่องทางนะครับ เรามาดูช่องทางที่ หนึ่ง กันนะครับ นั่นก็คือโบนัสค่าแนะนำนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตำแหน่ง Gold นะครับ สามร้อย พี วี รับค่าแนะนำชั้นที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตำแหน่งที่ สอง ตำแหน่ง Platinum นะครับ รับค่าแนะนำชั้นที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ชั้นที่ สอง สิบเปอร์เซ็นต์และชั้นที่ สาม อีก สิบเปอร์เซ็นต์รวม สาม ชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่ง Diamond รับค่าแนะนำทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้า ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ชั้นที่ สอง จนถึงชั้นที่ ห้า ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งโบนัสค่าแนะนำข้อที่ หนึ่ง นี้ ท่านไม่จำเป็นต้องรักษายอดรายเดือน และนี่ก็คือโบนัสข้อที่ หนึ่ง ของ World Class Innovation ครับ เรามาดูโบนัสข้อที่ สอง นั่นก็คือโบนัสทีมอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งแผนการตลาดของ WCI ของเราเป็นแผนแบบ binary สองสายงานก็คือมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา หรือฝั่งที่มีคะแนนเยอะเราเรียกว่าทีมแข่ง ฝั่งที่มีคะแนนน้อยเราเรียกว่าทีมอ่อน ซึ่งโบนัสข้อนี้เราจะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากฝั่งที่มีคะแนนน้อยที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตำแหน่ง Gold คะแนนส่วนตัว สามร้อย พี วี รับโบนัสทีมอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี ที่คำนวณต่อรอบไม่เกินสูงสุดก็คือ ห้าหมื่น พี วี รับโบนัสต่อสัปดาห์ สองหมื่นห้าพัน บาท โบนัสสูงสุดต่อเดือนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทสำหรับตำแหน่ง Gold ตำแหน่ง Platinum พี วี ส่วนตัว เก้าร้อย พี วี รับโบนัสทีมอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี ที่คำนวณสูงสุดต่อรอบคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี รับโบนัสสูงสุดต่อสัปดาห์คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และรายได้สูงสุดต่อเดือนไม่เกิน สามแสน บาท ตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่ง Diamond นะครับ พี วี ส่วนตัว สองพัน พี วี รับโบนัสทีมอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี ที่คำนวณต่อรอบไม่เกิน หกแสน พี วี รับโบนัสสูงสุดต่อสัปดาห์ไม่เกิน สามแสน บาท และโบนัสสูงสุดต่อเดือนหนึ่งล้านสองแสน บาท ซึ่งโบนัสทีมอ่อนนี้ท่านไม่จำเป็นต้องรักษายอดเช่นกันครับ เรามาดูรายได้ทางที่ สาม นั่นก็คือโบนัส matching สาม ชั้นลึก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตำแหน่ง Gold รับรายได้ matching ชั้นที่ หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ตำแหน่งแพลทินัมรับรายได้ matching ชั้นที่ หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์และชั้นที่ สอง อีก ห้าเปอร์เซ็นต์สอง ชั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตำแหน่งสูงสุดก็คือตำแหน่ง Diamond รับรายได้ matching ถึง สาม ชั้น รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รับชั้นที่ หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ชั้นที่ สอง ห้าเปอร์เซ็นต์และชั้นที่ สาม อีก ห้าเปอร์เซ็นต์รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูตัวอย่างสำหรับโบนัส matching โบนัส สาม ชั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หากวันนี้ท่านเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับ และ downline ของท่าน Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม ของท่านก็เป็น Diamond เช่นกัน และวันนี้นะครับสำหรับ Gen หนึ่ง ของท่านมีรายได้สูงสุดต่อรอบหรือต่อเดือน สามแสน บาท ท่านรับโบนัส matching สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับรายได้ สามหมื่น บาท Gen สอง ของท่านก็มีรายได้สูงสุดต่อรอบต่อสัปดาห์นะครับ สามแสน บาท นั่นก็คือท่านรับโบนัส matching ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับ หมื่นห้าพัน บาท และ Gen สาม ของท่านมีรายได้สูงสุดต่อรอบต่อสัปดาห์ สามแสน บาท ท่านรับโบนัส matching ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณสมบัติสำหรับคนที่ต้องการรับรายได้ matching โบนัสนะครับนั่นก็คือท่านต้องรักษายอดนะครับเดือนละ สามร้อย พี วี นะครับปิดยอดทุกๆ สิ้นเดือนนะครับสำหรับผู้ที่เป็นตำแหน่ง Diamond ท่านสามารถรับรายได้ matching ทั้งหมด สาม ชั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และนี่นี่คือรายได้ข้อที่ สาม โบนัส matching ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ WCI ครับเรามาดูรายได้ข้อที่ สี่ นั่นก็คือโบนัส Unilevel ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ชั้น Roll Up ซึ่งผู้ที่จะได้รับโบนัส Unilevel ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ท่านจะต้องดำรงตำแหน่ง Platinum ซึ่งตำแหน่ง Platinum จะรับรายได้ข้อนี้ สาม ชั้น และตำแหน่งสูงสุดก็คือตำแหน่ง Crown Diamond รับไปเต็มๆเลยครับ ทั้งหมดนะครับ สิบห้า ชั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Roll Up นะครับ เรามาดูคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะได้รับโบนัส Unilevel ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ชั้น Roll Up นี้ ท่านจะต้องรักษายอด สามร้อย พี วี ซึ่ง สามร้อย พี วี เราจะแบ่งเป็น สอง ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี แรกเราจะกลับไปจ่ายค่าแนะนำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี หลังเราจะมาจ่ายในแผน Unilevel ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายตามสายเลือดหรือสายสปอนเซอร์ ชั้นที่ครบ สามร้อย พี วี เท่านั้นเราจะนับเป็นชั้นที่ หนึ่ง ปิดยอดทุกๆ สิ้นเดือน รับรายได้ทุกวันที่ ห้า เรามาดูตัวอย่างนิยามของคำว่า Roll Up นะครับ อย่างเช่นในภาพนี้นะครับ Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม Gen สี่ และ Gen ห้า วันนี้นะครับหาก Gen หนึ่ง ของท่านรักษายอดไม่ครบ สามร้อย พี วี แต่ Gen สอง ของท่านรักษายอดครบ สามร้อย พี วี Gen สอง ของท่านก็จะถูก roll up ขึ้นไปเป็น Gen หนึ่ง และ Gen สาม Gen สี่ ไม่ได้ทำการรักษายอด Gen ห้า ทำการรักษายอดครบ สามร้อย พี วี Gen ห้า ก็จะถูก roll up ขึ้นไปเป็น Gen สอง และนี่ก็คือนิยามของคำว่า roll up ครับผม รายได้ข้อที่ ห้า โบนัสผู้บริหาร สิบหกเปอร์เซ็นต์ มี พี วี ทีมอ่อน ห้าหมื่น พี วี เป็นตำแหน่ง Double Triple Star รับ All Sale ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี พี วี ทีมอ่อน หนึ่งแสน พี วี เป็นตำแหน่ง Crown รับ All Sale อีก สองเปอร์เซ็นต์ มี พี วี ทีมอ่อน สามแสน พี วี เป็นตำแหน่ง Crown Ruby รับ All Sale อีก สองเปอร์เซ็นต์ มี พี วี ทีมอ่อน ห้าแสน พี วี เป็น Crown Sapphire รับ All Sale อีก สองเปอร์เซ็นต์ มี พี วี ทีมอ่อน หนึ่ง ล้าน พี วี เป็น Crown Emerald รับ All Sale อีก สี่เปอร์เซ็นต์ และตำแหน่งสูงสุดมี พี วี ทีมอ่อน สอง ล้าน พี วี เป็นตำแหน่ง Crown Diamond รับ All Sale อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และตำแหน่ง Crown Diamond นี้รับ All Sale ทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือรายได้ข้อที่ ห้า โบนัสผู้บริหาร สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ WCI รายได้ข้อที่ หก โบนัสเปิดแฟรนไชส์ซึ่งมีทั้งหมด สาม แบบ Stockist Master และ Center สำหรับผู้ที่ต้องการเปิด Stockist แค่ซื้อสินค้าครบ ห้าพัน พี วี ใน หนึ่ง บิล ท่านจะได้รับค่า key หรือค่าแจงยอด ห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับ Master นะครับซื้อสินค้าครบ สองหมื่น พี วี ท่านจะได้รับค่า key หรือค่าแจงยอดทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ และโบนัสสำหรับ Center นะครับซื้อสินค้าให้ครบ สองแสน พี วี ท่านจะได้รับค่า key หรือค่าแจงยอด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโบนัสข้อที่ หก นี้โบนัสเปิดแฟรนไชส์ไม่กำหนดระยะเวลาในการ key หรือการแจงยอด ท่านสามารถแจงให้กับ upline downline และก็ sideline ของท่านได้ และนี่ก็คือโบนัสข้อที่ หกสำหรับแผนการตลาด WCI